เลยท่านก็รบเร้าผมว่าอยากจะให้มาร่วมงานของมัสยิดสักครั้งหนึ่ง ผม เกิดที่ประเทศไทยนะครับแต่ว่า2 ใน 3ของชีวิตอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย นะครับ ผมอยู่บน ไปประเทศซาอุดิอาระเบียตั้งแต่พ.ศ. 2524 นะครับในระหว่างนั้นจนถึงทุกวันนี้ ก็ได้อยู่เมืองไทยในมีช่วงหนึ่งเพียง3 ปีเท่านั้นนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียประมาณ40 ปีด้วยกัน ทุกวันนี้ครอบครัวส่วนใหญ่จะอยู่ที่นู่นนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ท่านอิหมัม ซิดดิกนะครับก็รู้จักกับผมมานานมากนะครับเพราะท่านเองก็ นำฮุจญาต ไม่ว่าจะเป็นฮัจญ์อุมเราะห์ ไปอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่สมัยที่ผมพาครอบครัวไปอยู่ช่วงหลัง30 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ได้ไปทำธุรกิจ ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ที่ เมืองมักกะฮ์แล้วก็เมืองตอเอฟนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับปลูกผักปลูกหญ้านี่คือ ทางประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยเราทราบกันว่าเป็นประเทศที่ผืนดินเป็นทะเลทรายเรามีวิธีการปลูกยังไงครับ
คือต้องย้อนหลังไปนิดนึงก่อนเดิมทีเนี่ยผมเอง ไปแบบเขาเรียกว่าโรบินฮูดเหมือนกัน
อ๋อ
ไปวีซ่าอุมเราะห์มีครอบครัวมีลูกเมียไปด้วย นะครับไปวีซ่าอุมเราะห์แล้วก็หลังจากนั้นก็หนีอยู่ ในช่วงแรก แต่ว่าหนีได้ไม่นานประมาณสักเดือนเศษๆเวลาวีซ่าหมดสักเดือนเศษๆเนี่ยได้มีโอกาส
อ๋อ
ได้ไปรู้จักกับคนไทยคนหนึ่งที่ เขาทำงานเป็นช่างแอร์อยู่ในพระราชวัง
อ๋อครับผม
นะครับ แล้วก็เขาก็มาชวนผมเนี่ย ไปเป็นคนขับรถของพระราชวังเขาบอกว่าทางพระราชวังเขาต้องการคนขับรถ ผมก็ไป เวลาไปมันช้าไปนิดหนึ่งเขาได้คนไปก่อนละ เลยผมก็เอ๊ะคราวนี้ก็ไม่มีงาน นะครับอันนี้คนที่ชวนไปเนี่ยเขาเป็นช่างแอร์อยู่ที่นั่นอยู่แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ ทำงานอยู่กับผมเลยแล้วกัน ก็ทำงานเป็นช่างแอร์เป็นคน คอยหิ้วเครื่องมือให้เขา แต่ว่าไอ้เรื่องช่างนี่ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเพราะว่าผมตั้งแต่เล็กมาก็เรียนแต่หนังสือ ผมจบจากที่บ้านดอนมิฟตาฮุนอูลูมิดีนียะ
อ๋อ
นะครับ ก็ หิ้วเครื่องมือตามเข้าไปเนี่ยอยู่ประมาณ3 ปีนะครับทุกวันเขาก็จะสอน วิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเย็นทั้งหลายซ่อมแอร์ อยู่ในพระราชวังนะครับทีนี้คนที่จะเป็นช่างแอร์เนี่ยมันก็จะต้องเรียนได้หลายวิชาต้องรู้ถึงเรื่องของ ไฟฟ้านะครับรู้เรื่องของระบบเครื่องเย็นรู้เรื่องของ การวางท่อน้ำทิ้งอะไรต่างๆเราต้องเรียนรู้มันทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็ตามหลังท่านมา3 ปี หลังจากนั้นพอ เราสามารถพอที่จะมีทุนมีรอนเพราะว่าใน ตอนที่ผมไปทำแอร์เนี่ยที่บ้านผมภรรยาผมก็ เขาได้ทำอาหารขายในบ้านสมัยก่อนเนี่ย30 กว่าปีก่อนจะมีคน สามจังหวัดชายแดนใต้
ครับ
นะครับไปอยู่ที่นู่นเยอะมากเขาก็ไปเป็นช่างตัดโต๊ะเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับ
อ๋อฮะ
เราก็ได้ถือโอกาสตรงเนี้ยเปิดร้านขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้นะครับแฟนก็ทำเลี้ยงผม
ลูกค้านี่ก็คือคนไทยด้วยกันอ๋อครับ
แล้วคนไทยๆเราคนไทยๆเรานะครับ ก็จะมีคน เวลานั้นเขา ช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยถ้างานเยอะๆเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะทำ
อืม
อาหารได้กินกันเลยเพราะว่าวันวันหนึ่งแต่ละครอบครัวหนึ่งสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเขาจะต้องตัดโต๊ะอย่างน้อย25ตัวถึง30ตัว
อ๋อต่อวันนะฮะ
ต่อวัน นะครับฉะนั้นเขาจะอยู่บนจักรเนี่ยตลอด จะลงจากจักรบางคนนี่นะวันหนึ่งจะมีโอกาสได้นอนเพียง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ๋อครับผม
ดังนั้นเขาไม่มีโอกาสที่จะทำอาหารเราก็ถือตรงนี้ก็ได้เอาโอกาสตรงนี้เป็นช่องทาง
เป็นช่องทางเป็นช่องทางครับ
เดินตามบ้านครับ ไปจดออเดอร์มาช่วงเย็นเราก็เอาของหวานไปเดิน
อ๋อ
ขายช่วงกลางคืนช่วงประมาณตี
อืม
2ก็จะ ช่วงหัวค่ำเนี่ยเราช่วงเราไปขายช่วงแรกเราก็จดออเดอร์มาละ ออเดอร์สำหรับอาหารโซฮด เราก็ไปจดมาแล้วก็มาทำเอาไปส่งเขาในช่วงประมาณตี 2:30 ตี 3เขาก็จะทานอาหารโซฮดจากเราก็ทำอย่างนี้มาทุกปีนะครับเวลาช่วงฮัจญ์เนี่ยก็ผมก็จะขึ้นไปขายอาหารที่มักกะนะครับจะเข้า
ที่โทษนะครับที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่ใช่มักกะเป็นจิดดะห์นะครับซึ่งใกล้ๆกัน
เป็นยิดดะเมื องยิดดะ ครับ
มันเป็นใกล้ๆกัน
ห่างยิดดะกับมักกะนี่ห่างกันประมาณ70 กิโล
70 กิโลก็ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
ประมาณ 70 กิโล นะครับผมก็ประมาณสัก
อืม
30-40 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
โทษนะครับตอนนั้นเนี่ยเราต้องหลบอยู่ไหมหรือว่ามีใบอะไรแล้วฮะ
เอาตอนนั้นช่วงนั้นยังไม่มีครับตอนช่วงที่ไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่นครมักกะเนี่ย3 ปีเนี่ยยังไม่มี
ยังไม่มีเนาะอ๋อ ครับ ครับ
แต่ว่าไม่มีอิกอมะอย่างถูกต้องแต่ว่ามีบัตรของพระราชวัง เขาออกให้ผมตอนที่ผมได้ไปทำงานเป็นช่างแอร์อยู่ที่นั่นประมาณสักเดือนเศษ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พอดีมันมีจังหวะที่ อิหมัมประจำราชวัง เขาลากลับเป็นคนอียิปต์ เขาลากลับประเทศ
เป็นคนอียิปต์
เป็นคนอียิปต์
อ๋อครับผม
มาเป็นอิหมัมของทาง อยู่ในมัสยิดของพระราชวัง
ครับ
แล้วคราวนี้ในช่วงที่ผมทำแอร์อยู่เนี่ย ผมก็ช่วงนั้นก็ยัง ผมเป็นคนที่ ชอบทวนกุรอานอยู่ตลอดเวลาทำงาน แล้วพวกซูดานพวกอะไรที่ อยู่ในวัดอยู่ในพระราชวังเนี่ยเขาก็ได้ยินผมอ่านอยู่บ่อยๆ
ได้ยินอ๋อ
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเขาผลักผมให้ขึ้นไปเป็นอิหมัม
อ๋อ
อยู่ในชุดหมีนะฮะชุดทำงาน
ชุดครับ
อยู่ชุดทำงานเลยผมก็ไม่กล้าขึ้นเขาก็ผลักเห็นเราก็หันมาดูแล้วดูมันมีอยู่แค่ 4-5 คนไม่เป็นไรขึ้นก็ขึ้นไปเป็นอิหมัมนะครับแต่เวลา
อืม ให้สลาม
ให้สลามเสร็จจะเป็นลมอะ
โอ้โห
สองซอบกว่าแล้วก็เจ้าชายอยู่ข้างหลังด้วยแล้วมีเพื่อนเจ้าชาย
โอ้โห ครับ
ก็มาจากวังอื่นก็มาเป็นมะมุมด้วย
อ๋อ
เลยก็เป็นจุดเปลี่ยนวันนั้น
คือวังที่เราคุยกันอยู่นี่หมายถึงวังในนครมักกะฮ์เลย
ในยิดดะห์ครับ
แล้วในยิดดานะครับอ๋อ
ครับยิดดะห์ครับเป็นวังของอามิชอัลบินอับดุลอาซิซซึ่งเป็นเจ้าเมืองเก่ามักกะห์
ครับ
นะครับเพื่อท่านเพิ่งเสียชีวิตไปประมาณสัก 3-4 ปีนี้เอง
ครับ
นะครับ ก็ไปตรงนั้น แล้วเสร็จแล้วตั้งแต่วันนั้นเวลาให้สลามเสร็จเนี่ยเวลามาเจอนั้น ทางเจ้าชายเขาก็เรียกผมมา
ครับ
เขาก็มาเรียกมาถามว่าไปยังไงมายังไงเป็นสัญชาติไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกัน ก็บอกว่ามาหิ้วเครื่องมือตามหลังช่างคนไทยชื่อสมหวังชื่อสมหวังเขาบอกอ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วก็อยู่ยังไงเขาถามผม
ครับ
ก็มาวีซ่าผมรอตอนนี้วีซ่าขาดแล้ว ก็บอกเขาอย่างนั้นมีครอบครัวมามีลูกมา
อ๋อ ครับ
เขาบอกอ๋อไม่เป็นไรเขาก็เรียกเลขาเขามาเขาบอกว่า เดี๋ยวทำกระดาษรับรองให้เขาอยู่ทั้งครอบครัวนะแล้วเขาให้ผมไปเอาพาสปอร์ตของลูกเมียมาทั้งหมดอ่ะเอามาไว้ที่พระราชวัง
พาสปอร์ต ครับ
แล้วเขาก็ออกหนังสือแทนให้ ก็ใบนี้ใบเดียวก็ไปทั่วประเทศเลย
อ๋อ ไปทั่วประเทศได้เลย
ไปทั่วประเทศเลยสมัยก่อนเนี่ยใครอยู่ในประเทศซาอุเนี่ย ถ้าอยู่เมืองไหนจะไปเมืองอื่นจะต้องมีขอใบอนุญาตไปเมืองอื่นนะ
ครับ ครับ
แต่ของผมใบเดียวนี่ไปทั่วประเทศเลยไปทุกจังหวัดไปได้โดยไม่ต้องขออะไร
ไปทั่วประเทศก็ได้อ๋อ มันแต่มันก็ยังไม่ใช่เป็นใบอิกอมะใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ฮะ แต่ว่ามันมีซองของตาดากไขว้
ตา พระราชวังตา
นะฮะตาทาง
ครับ
พระราชวังฉะนั้น
อืม
มันก็เป็นใบเบิกทางได้ดีเราจะไปทำอะไรที่ไหนมันก็สะดวกขึ้นนะครับเวลาเจอด่านเจอสมัยก่อนด่านเยอะตามทางตามอะไรเนี่ยเจอด่านเราก็ยื่นซองขึ้นไปมันเห็นหน้าซองก็ส่งกลับเป็นส่วนใหญ่
คือพูดง่ายๆซองเนี่ยห้ามหายเลยห้ามหายเลยอยู่จนเก่าเลยนะซอยนี้
<laughs> ห้ามหายห้ามหาย ถ้า ถูกเวลาอยู่ๆเวลาเก่ามากๆเราก็ไปให้เขาเปลี่ยนใหม่
อ๋อครับ
ก็มีรูปผมรูปแฟนรูปลูกอะไรก็ตีตาพระราชวังข้างในหมดนะฮะมีชื่อมีอะไรก็เขียนหมดก็ทำดีละถือ
อ๋อ โทษนะครับแล้วอีกนิดนึงนะครับไอ้ช่วงนั้นคือยังไม่มีปัญหาเรื่องเพชรซาอุ
มีแล้วครับ
อ๋อมีแล้วด้วยเนาะอ๋อครับผม
มีแล้วด้วยครับมีแล้ว ฮะ
อืม
เอามีแล้วครับมีเพิ่งมีไปใหม่ๆประมาณทัก2
มีแล้วเนาะ
ปีเศษ
เขาก็ไม่ได้มีทีท่ารังเกียจเราเนาะว่าเราเป็นคนไทยเป็นคนไทยไปทำสี
ไม่ อะ ไม่ครับ
ชื่อเสียงไม่มีเลยเนาะฮะ
ที่จริงแล้วเนี่ยคนไทยที่อยู่ในพระราชวังเนี่ย
ครับ
ณปัจจุบันยังมีอีกเยอะนะ
ยังมีอีกเยอะครับ
ยังมีอีกเยอะครับเป็นพวกช่างตัดเสื้อนะครับช่างทำผมของเจ้าหญิงอะไรต่างๆนะครับก็ยังมีอย่าลืมว่าพระราชวังเวลาบอกพระราชวังนี่จะมาคิดว่าอาจจะมีแค่วังสองวังไม่ใช่ที่นู่นเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเชื้อพระวงศ์เนี่ยเขาจะเรียกเจ้าชายทั้งหมดเจ้าหญิงเจ้าชายนะเป็นหมื่นๆคน
โอ
พระราชวังเยอะมากนะครับพระราชวังเยอะมากตั้งแต่กษัตริย์คนต้นๆรองลงมาเขาก็มีลูกหลานมาก็เป็นเจ้าชายหมดเป็นเจ้าหญิงหมดเป็นอย่างนั้น
้ อืม อ๋
นะครับ
อครับอันนั้นก็คือเบื้องต้นเริ่มต้นของการที่เราจากที่เราเป็นโรบินฮูด
ครับ
นะครับแล้วก็ไปอยู่ในวังไปขับรถไปเป็น ลูกน้องหรือเป็น
เป็นช่างแอร์
ลูกมือเป็นช่างแอร์เป็นช่างแอร์นะครับก็ทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องไฟฟ้าขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับในระดับหนึ่งแล้วก็จนเป็นเหตุให้เราได้มี โอกาสนะครับได้เป็นอิหม่ามนำละหมาดในพระราชวังในมัสยิดของพระราชวังนะครับด้วยกับการที่เราเนี่ยเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วก็หึมหำเหมือนกับว่าอ่านกุรอานไปเรื่อยเขาก็คงได้ยินสำเนียงเรา
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมได้ฟังเชคนะครับเป็นอิหม่ามที่ข้างบนเนี่ยผมถือว่าโอ้เชคนี่อิหม่ามซิกดิกเนี่ยเล่าให้ผมฟังในระดับหนึ่งแล้วว่าเคยไปเป็นอิหม่ามผมอ๋อใช่แล้วสำเนียงนี้ใช่เลย
ที่จริงถ้าตั้งย้อนหลังไปก่อนที่ผมจะมีครอบครัวเนี่ย เคยไปเร่ร่อนอยู่ที่เมืองริยาดอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ ในช่วงนั้นยังหนุ่มๆอยู่อายุแค่20 เศษ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ อยู่ในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
คือชีวิตวัยรุ่น
นะอยู่ช่วงเมืองโอน
ครับ
ตอนช่วงวัยรุ่น
ครับ
จน ได้มีโอกาสได้มาเป็นอิหมัมอยู่ที่มักกะ อยู่2 ปี นะครับ
อ๋อหมายถึงมัสยิดที่ไหนครับ
อยู่ มัสยิดอยู่ตรงข้ามกุโบสมาลาถ้าใครไปทำฮัจญ์จะรู้จักกุโบสมาลาจะรู้ว่า
อ๋อ ครับรุ่นก่อน
จะมีมัสยิดอยู่ข้างใน
ครับ
คือ มาเดินทางจากเมืองริยาดมาอยู่จิดดาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในนครมักกะ ผมก็จะมาเย็บโต๊ะ มาฝึกเย็บโต๊ะกับเขาเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ทำไปแล้วเนี่ยทำได้ยังไม่ทันจะ เป็นเท่าไหร่ นะก็พอดีก็เบื่อช่วงที่มีโต๊ะน้อยเราก็มีคนเขาก็ สอนมั่งไม่สอนมั่ง เราก็เห็นว่าเด็กๆของเด็กลูกหลานเยาวีอยู่เยอะนะครับแล้วเด็กไม่ได้เรียนกุรอานผมเลยเปิดสอนกุรอานก่อน
อืม อ๋อ
เรื่องของเรื่องที่มักกะ
ที่บ้านหรือว่าที่ในมัสยิด
สอนในบ้าน
สอนในบ้านที่เราอยู่
สอนในบ้านก่อน
ครับ
คน ตรงกูโบสมาลาเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า นู้นน่ะมันมีมัสยิดเล็กๆอยู่หลัง เขาต้องการอิหมัม เขาก็ชวนผมว่าลองไปสมัครไหม
โอ้
มีคนไปสมัครแล้วเราก็ไปสอบแล้วสอบไม่ผ่านสอบไม่ผ่าน
ครับ
คราวนี้เขาเห็นว่าผมพอที่จะอ่านหนังสือดีหน่อยเขาก็ชวนผม
ครับ
มาชวนครั้งแรกผมก็ไม่กล้า เพราะว่า
แผ่นดินนั้นนะเนาะ
เราก็คิดว่าการเป็นอิหมัมเนี่ยมันจะต้องมีความรู้เรื่องอย่างอื่นอีกเยอะ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าอิหมัมที่นั่นไม่มีอะไรนำละหมาดอย่างเดียว จริงๆแล้วเวลาศึกษาไปจริงๆมันก็เป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับครั้งแรกผมก็ไม่รับปากเขา จนเขามาครั้งที่สองนี่ผมก็
ครับ
เอาลองดูนะครับเลยก็ไปสมัคร ไปวันนั้นก็ใกล้ๆมักริบพอดี
ครับ
เจ้าของมัสยิดนี่เขาก็บอก เอาลองขึ้นไปเป็นอิหมัมเลย
ไอ้เจ้านะครับเมื่อกี้ใช้คำว่าเจ้าของมัสยิด
เจ้าของมัสยิด
อ๋อเจ้าของมัสยิดคือลงเป็นปู่คนเดียว
คือสมัยก่อนเนี่ยอย่างคนที่พอมีเงินหน่อย
ครับ
ในมีที่ดินเขาก็จะสร้างมัสยิดเอง
อ๋อครับผม
เขาจะสร้างมัสยิดเอง
ครับ
นะครับเขาก็ให้ผมเนี่ยไปขึ้นไปเป็นอิหมัมนำละหมาดมักริบ เวลาละหมาดให้สลามเสร็จเรียบร้อยนะคนแยกย้ายกันไปเขาก็มานั่งข้างๆฝามัสยิด
ครับ
ผมก็ลุกมาแล้วก็มาสลามมาคุยเขา ก็เอามือล้วงกระเป๋าผมก็ใจไม่ดีละ จะล้วงคำถามอะไรมาถามผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็กังวลนะฮะ
อ๋อ
ก็กลัวเหมือนกันที่ไหนได้เขาล้วงกุญแจมาให้ผมว่า
โอ้
เนี่ยกุญแจบ้านลง ขึ้นบ้านเลย มาอยู่ตรงนี้เลยย้ายมาคืนนี้เลยได้ไหมเขาว่างั้น
อ๋อ ครับผม
ก็โอเคคนไม่มีบ้านอยู่แล้วอาศัยเขาอยู่
อ๋อตอนนั้นก็ยังตอนนั้น
ยังหนุ่มฮะยังหนุ่มอยู่
ยังหนุ่มแล้วตอนนั้นมีครอบครัวแล้วด้วยใช่ป่ะฮะอ๋อยัง
ยังฮะยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีครอบครัว
อ๋ออันนั้นโทษนะอันนั้นคือไปครั้งแรกหรือเปล่า
ไปครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะครับอ๋อ
ไปครั้งที่สองไปครั้งแรกนี้อยู่ที่เมืองอับฮาคามิดมาชีด
ครับ
นะฮะตอนนั้นไปก็ไปตัฟฟีกุรอานอยู่ในมัสยิด
ครับ
เหมือนกันแล้วก็ทำงานด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อเราก็เลยได้อยู่ตรงนั้นไปเลยแต่บ้านหลังนั้นที่ใกล้ๆกับมัสยิดดังกล่าวเนาะ
ครับ ครับ ก็เป็นอยู่แค่2 ปี
2 ปีนะครับโทษนะครับเขาก็มีเงินเดือนให้เราไหมพวกนี้
นะ 2 ปีแล้วก็ โอ้เงินเดือนไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
อ๋อเขาจะเป็นอย่างอื่น
เขา ให้เกินกว่าที่เราคิด
อ๋อครับผม
นะครับบ้านประจำตำแหน่งเนี่ยเขาให้มีทุกอย่าง
ครับ
นะครับมีญาติพี่น้องเวลาคนไปฮัจญ์คนไทยด้วยกันผมก็ชวนไปเที่ยวบ้านกัน นะฮะ
อ๋อครับผม
ยิ่งเดือนรอมฎอนนี่สตางค์ไม่ต้องห่วงฮะสมัยนั้น นะเกือบ40 ปีที่แล้วเนี่ยฮะ
ครับผม
คนเขาให้แบบไม่ได้คิดนะว่าเยอะแค่ไหนนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
ใช่ฮะ ครับนั่นก็คือการเริ่มต้นชีวิตนะครับของท่านเชคนะครับยูซุฟชุ่มชื่นทีนี้ผมก็ถามนิดนึงครับอะไรก็เช็คเช็คเช็คเวลาพูดถึงคนอาหรับเนี่ยเช็คเช็คนั่นเช็คอยากจะถามว่าไอ้คำว่าเช็คเนี่ยอยากให้อธิบายนิดนึงว่าเขาใช้เรียกใครครับ
ครับ จริงๆชื่อผมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเกิดมาตั้งแต่ตอนไหนด้วยซ้ำไปที่เขาเรียกผมว่าเชคเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
แต่คำว่าเชคจริงๆเนี่ย คนสามกลุ่มด้วยกัน
ครับ
นะครับหนึ่งก็คนที่ท่องจำกุรอาน จะเป็นเด็ก10 ขวบ20 15 ขวบถ้าท่องจำกุรอานทั้งเล่มเนี่ยเขาจะยกสถานะเป็นเชค
เป็นเช็คเลยเนาะอ๋อ
อาจจะยกสถานะทันทีเลยเป็น เรียกว่าเชค อีกกลุ่มที่สองก็คือ
อ๋อ
คนที่มีเงิน
อ๋อครับผม
คนที่มีเงินนะครับมีฐานะ
มีฐานะมีฐานะ
นะร่ำรวยเขาก็จะเรียกเชคเหมือนกัน
ครับ
และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนแก่
ผู้สูง
คนแก่คนสูงอายุ
อาวุโสคุณอาวุโส
อาวุโสเขาก็จะเรียกเชคเช่นเดียวกัน
ครับผม ครับ
นั่นก็คือคนสามกลุ่ม
แล้วอย่างนี้ครับ
แต่ว่าของผมเนี่ยไม่รู้ว่าของผมเนี่ยขึ้นมา
อยู่กลุ่มไหนอ๋อ
ตอนไหนแล้วเราไม่รู้ว่าอยู่กลุ่มไหน
อ๋อ
นะครับ
แล้วอย่างอิหมัมผมนี่ชอบพอจะเป็นเช็คกลุ่มไหนทราบไหมครับอิหมัมซิกดิกเนี่ยพอจะเป็นเช็คได้ไหมครับ
ก็คงได้อยู่แล้วครับเพราะเป็นนักวิชาการคนที่มีความรู้แล้วก็
อ๋อ อ๋อ
จะแก่ๆด้วยหรือเปล่าไม่รู้ได้สองกลุ่มนะอิหมัมเนาะ
ที่ ไม่ที่ผมถามเช็คเนี่ยเพราะอะไรต่อไปผมจะเรียกอิหมัมผมว่าเช็คด้วยเช็คซิกดิกเช็คซิกผมจะไม่เรียกอิหมัมแล้วอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
คือถ้าอาหรับเนี่ยเขาเรียกเชคนะฮะ
อ๋อ
เขาอิหมัมเองก็โดนเรียกเหมือนกัน
โดนเรียกเช็คทันทีเลยเนาะ
คือเป็นการ เรียกแบบให้เกียรติกัน
ครับผมอ๋อ
ครับบางทีเราไม่รู้จักชื่อแล้วก็เราก็ไม่รู้จะว่าจะคุยกับคนเนี่ยเพิ่งรู้จักกันเนี่ยจะเรียกยังไงดี
ครับ
เขาก็จะเรียกเชค เป็นการให้เกียรติ
ครับ ให้เกียรติ
ที่สูงหน่อย
ก็คือสรุปแล้วอันดับแรกก็คือเด็กที่มีฮาฟิซกุรอานครับเรียกเช็ค
ฮาฟิซกุรอานเนี่ยเขาก็จะเรียกเชคเลย
เช็คเลยไม่ว่าจะอายุน้อยหรือเขาเรียกเช็คก่อน
นะ ครับ มีเชคชื่อเชคอายุบคนหนึ่งแต่ว่าอายุประมาณ10
นะ
11 ขวบเขาก็เรียกเชคละ
โอ้เป็นเช็คแล้วเนาะ
ครับออกรายการทีวีก็เรียกเชคเลย
พอกลุ่มที่สองก็โทษพอกลุ่มที่สองก็คือคนมีฐานะ
เพราะว่า คนมีฐานะครับเรียกเชคเหมือนกัน
อ๋อพอกลุ่มที่สามเช็คนี่ก็คือผู้อาวุโส
อาวุโส คนแก่อายุมาก
อ๋อแต่ผมจะเรียกอิหมัมผมเช็คในคนมีฐานะแล้วกันนะครับอ๋อ
อย่างนั้นได้เข้าไปสามกลุ่มเลยแล้วกันขออิหมัมนะ
ครบสามกลุ่มนะครับโอเคเอาละครับก็นั่นคือเริ่มต้นของการไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนครับทีนี้ขอเข้าคำถามที่ปัจจุบันนะครับทราบว่ามีธุรกิจอยู่ที่ ซาอุดิอาระเบียนะครับไม่ทราบเป็นธุรกิจแบบไหนอยู่ที่เมืองไหนครับ
งั้นมาต่อเรื่องของทำสวนผัก
อ๋อทำสวนผักครับ
เพราะว่าที่ผมมีร้านอาหารทุกวันนี้ก็เริ่มจากการทำสวนผักนะครับผมทำสวนผักมา เข้าๆประมาณ27 ปี
27ปีนะครับ
ประมาณ 27 ปี
อ๋อครับ
เรื่องของเรื่องก็เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรที่ไปที่มานะครับ
ครับ
แรกๆเนี่ยเนื่องจากว่าการที่ว่าผมบอกทีแรกว่าผมเป็นช่างแอร์
ครับ
นะครับ เวลาออกมาทำแอร์เองเนี่ยรายได้ก็ พอที่จะ
อยู่ได้
ได้ก้อนหนึ่งนะฮะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ เหลือ
ก็ผมออกจากบ้านเนี่ยถ้าหน้าร้อนนะฮะ
ครับ
7 โมงเช้าต้องออกแล้วแล้วกลับเนี่ยยังต้องไม่เคยกลับก่อน5 ทุ่มเลย
โอ
ความที่งาน้เยอะ บินเดี่ยวนะฮะถ้ามียกแล้วก็เราก็จะไปจ้างพวกปากีสถานข้างทาง เอามาช่วยยกแอร์ขึ้นลงอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อ
ก็ทำอย่างเนี้ยเดือนหนึ่งอย่างต่ำๆก็ต้องมี10,000 เรียล นะฮะประมาณ
อืมมือนี้ก็คือเป็นแสนเนาะแสนแสนขึ้น
<laughs> ช่วงนั้นมันก็บาทนึงประมาณเป็น7 บาทนะเหรียญนึงประมา
อ๋อ 7 บาทก็อ๋อ
ณ7 บาท ก็ทำแล้วพอที่เราพอรวมเงินไปได้มีทุนสักก้อนหนึ่ง
มีทุน ครับ ครับ
ก็มีคนไทยเราเนี่ยเป็นคนอีสาน
ครับ
นะครับเขาได้ ภรรยาคน3 จังหวัด
อ๋อ
เขาก็อยู่บ้านใกล้ๆกันเขาก็มาชวนผมเนี่ยให้ไปทำสวนผัก
ครับผม
ผมบอกผมทำไม่เป็นสวนผักอะนะพอเกิดมาไม่เคยทำสวนเลย เขาก็บอกว่า
ครับ
ท่านลงทุนอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวผมทำ แล้วได้กำไรแบ่งกัน
ครับ ครับ
ว่าอย่างนั้นให้ผมลงทุนอย่างเดียว ก็ผมก็ลงทุนให้เขาไป
อืม เราก็ดูไปด้วยเราก็ศึกษาไปด้วยครับ
นะครับ ดูไปด้วย ใช่ฮะ ไม่ช่วงแรกนี่ไม่ได้ เลยเขาบอกว่า
อ๋อเพราะเราไปทำงานแอร์ของเราอยู่อ๋อครับผม
ใช่ใช่ตอนนั้นผมยังทำงานแอร์อยู่
ครับผม
ปล่อยเข้าไปเนี่ย6 เดือน
ครับ
จริงๆเขาบอกว่า3 เดือนก็ได้คืนทุนละ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจถ้าเราไม่เป็นเองนะ อย่าคิดทำอย่าไปคิดหุ้นกับใคร
อืม
นะครับ ถ้าเราคิดจะทำอะไรเนี่ยเราควรที่จะต้องเป็นในสิ่งที่เราจะทำดีที่สุด นะครับอันนี้จากประสบการณ์ชีวิตที่เฉย
อืม
ดังนั้นเขาบอกผมว่า3 เดือนก็ได้คืนละ
ครับ
รอไป6 เดือน
ไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย ไม่เคยมาหาเราด้วย
อืม โอ
ไอเราก็พอดี้หน้าช่วงนั้นช่วงอากาศเย็นพอดีงานแอร์ก็น้อย
ครับ
ก็บอกกับแฟนว่าไปดูสวนก็หน่อยไหม
อืมสวนที่เราไปลงทุนนะ
สวนที่ไปลงทุนเนี่ย
ครับผม
หาทางเข้าก็ 2-3 ชั่วโมงกว่าจะเข้าถูก
โอ้โห
<laughs> เพราะว่าไม่เคยไป นะครับ
ครับ
ก็จนไปเจอแล้วก็ไปเจอพวกอาหรับอียิปต์ที่เขาทำสวนอยู่ใกล้ๆ
ครับผม
ก็ไปถามหาว่า
สวนตรงนี้อยู่
แต่สวนน่ะเราจำได้แหละสวนเวลาเข้าไปถึงตรงนั้นน่ะ ก็ถามเขาว่าไอ้คนไทยที่มันทำสวนตรงเนี้ย มันมาทุกวันไหม
ครับ
เขาบอกนานๆจะเห็นที
อ๋อ
เรื่องของเรื่องแล้วเราก็เห็นว่ามีผัก
อืม
ขึ้นย้อมแย้มย้อมแย้มอยู่
ครับ
แล้วเขาก็จะเปิดไอ้น้ำอ่ะคือมันจะมีสมัยก่อนจะมีรถน้ำเสียจากในเมืองน่ะมันเขาก็จะเอาน้ำเสียที่ไปดูดมาตามบ้านนะแล้วเอามาทิ้ง
ครับ เอามาทิ้ง อ๋อก็เป็นปุ๋ย
ถ้า เป็นปุ๋
ไหมอ๋อครับผม
ยแต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีหรอก
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้เขา เปิดไอ้ตรงเนี้ยให้ทิ้งตลอด24 ชั่วโมง
ครับ
ก็ท่วมแล้วท่วมอีกแหละน้ำขี้นะเต็มไปหมด้นะ
โอ ใช่ใช่ครับ
เวลาเย็นๆเวลาใกล้ๆจะมืดเนี่ยต้องรีบออกนอกสวน
มีกลิ่น
ยุงเยอะมาก
ยุงเยอะครับอื
<laughs> ยุงเยอะมากเพราะน้ำเสีย
ม ครับ
นะครับ ก็ ไปเดินวนอยู่กับแฟนบอกว่าถ้าอย่างนี้นะเงินที่เราลงไปเนี่ยทั้งซื้อเครื่องมือทั้งซื้อเครื่องสูบน้ำทุกอย่างเนี่ยศูนย์แน่
ศูนย์ศูนย์ครับ
ก็คุยกับภรรยาเบอร์หนึ่งนะ
ครับครับ
ถ้าบอกเบอร์หนึ่งก็ต้องรู้ว่ามีเบอร์สองด้วย
อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
นะ
ครับ
เอาคนโตแล้วกันนะ
คนโตคนโตครับ
ก็ คือเรา คู่ทุกข์คู่ยากกันมานะครับก็บอกคุยกับภรรยาว่า
ครับ
เราต้องทำเองละ ก็ไปดูว่ามันเราต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างพวกจอบพวกอะไรพวกนี้ก็ไปหาซื้อมาเพิ่มมาแล้วไปทำเอง
ครับ โหลงมือเองเลย
ฟันดินเอง
โอ
ฟันดิน้เองแล้วก็ไอ้ผักคะน้าที่เขาหวานๆไว้ที่ขึ้นอยู่หน่อยๆอ่ะ
ครับ
เราก็ สมัยก่อนนี่มันไม่มีไอ้ YouTube เหมือนตอนนี้
ครับ
นะสมัยนั้น มือถือเนี่ยในประเทศซาอุดิอาระเบียก็ยังไม่มี นะครับเลยไม่สามารถที่จะศึกษาที่ไหนได้
อืม
นะครับ ก็ลุยเอาด้นเอานะครับย้ายผักคะน้าไปปลูกให้มันห่างๆกันหน่อยคิดเอา ว่าห่างขนาดนี้มันคงก็ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยผักบุ้งเราก็ปลูกกันไป
อืม อืม
ทำอย่างนั้นไปได้ประมาณสัก2 เดือน ได้ผักขาย
โอ้
ได้ผักขายแล้วก็ ตัดผักบุ้งออกมานะเอาถุงดูแบบเข้าไปตามร้านอินโดนะฮะ ว่าต้องใส่ถุงหนึ่งกี่กรัมกรัมหนึ่งขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยไปศึกษาตามร้านเราก็ไปซื้อของคนอื่นเขาแล้วไปดูเราไปเป็นตัวอย่าง
ครับ โอ้
แล้วก็ไปตัดแล้วก็เอามาทำเอง
มาทำ packing ส่งเขา
ใช่
หรือว่าขายด้วยส่งด้วย
ก็ส่งไปเรื่อยๆนะฮะคือแรกๆเนี่ยวันแรกเลยผมขายผักบุ้งได้3 ถุงอู้ดีใจมาก
<laughs> ครับ
นะฮะ45 ริยาลสมัยก่อนนะฮะขาย15แต่เดี๋ยวนี้ถุงละ30นะฮะ
ครับ
เท่าเดิม20 กรัมเหมือนเดิมนะเดี๋ยวตอนนี้ขายส่งอยู่30ก็ทำแบบนี้มาจนไปช่วงหนึ่ง
โอ้
จนมันมีพนักงานของสนามบินที่ทำงานที่สนามบินพวกบังกลาเทศ
ครับ ครับ
มันจะมีบ้านพักของคนงานพวกนี้
ครับ
มาอยู่ใกล้ๆสวน
โอ
เราก็พวกนี้เวลาเขาทำงานเลิกประมาณบ่าย
้
3บ่าย 4อย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะมาหาลำไพ่พิเศษครับ
โอ
มาหางานนอกผมก็จ้าง
้
2-3 ชั่วโมงเอา10 เหรียญเอาใครทำทำเลย
แพงครับ
ก็ทำกันไปจนผักคะน้ามัน
ครับ
โตขึ้นมาก็ปรึกษากับแฟนว่าเขาตัดยังไงเนี่ยคะน้า
โอ
ตัดตรง้ไหน
ตัดยังไม่รู้ต้องหัวโอ้ครับ
ตัดยังไม่รู้ว่าจะตัดตรงไหนนะครับ อัลลอฮ์ให้ครับมีอยู่วันหนึ่งไปเที่ยวในเมืองก็ไปพบคนไทยยืนก็ได้ยินเสียงคนไทยสมัยก่อนคนไทยที่อยู่ที่เมืองนอกเนี่ย เวลาเราได้ยินเสียงคนไทยนะมันเหมือนกับ
ดีใจเนาะ
คล้ายๆกับดีใจเหมือนกับเราเจอพี่น้องเราอ่ะ
ครับ
มันเป็นแบบนั้นความรู้สึก แล้วเราก็เข้าไปคุยคุยไปคุยมา ไปเข้าเรื่องคุยเรื่องผัก
อ๋อ
นะครับ เราคุยเรื่องสอนผักก็เล่าให้เขาฟังว่าผมเองเนี่ยตอนเนี้ยปลูกผัก แต่ว่าปลูกไม่เป็นเราเกิดมาไม่เคยทำ นะครับ
อืม
ก็บอกว่าตอนเนี้ยคะน้าเนี่ยมันสูงแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตัดยังไง
อืม
แล้วพอดีคนที่ผมคุยอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนทางภาคเหนือ
ครับ
เขาบอกว่าผมเนี่ยจบเกษตรมา
โอ้ โหนะ
ผม <laughs> ดูสิ
อืม
ตอนนี้ผมเองเนี่ยผมก็ปลูกไอ้พวกต้นดอกไม้อยู่ใน แคมป์ทหารเรือ
ครับ
ปลูกต้นไม้เพื่อจะไปวางตามห้องนายใหญ่ๆอะไรพวกนี้ตามนั้นนะ
อืม
เขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ผมเนี่ยเลิกงานเนี่ยประมาณ3 โมงเย็น
ครับ
ทุกวัน3 โมงเย็นมารับผมได้ไหม
อืม
ผมจะไปดูให้เขาทำให้ผมทุกอย่าง
อืม โอ
สอน้ผมทุกหมดจนเราก็รู้เป็นหมดว่าผักคะน้าทำยังไงผักบุ้งปลูกยังไงตัดยังไง
เป็นหมดเลย โอ้
อันนี้สำคัญมาก อย่างผักบุ้งเนี่ยที่เห็นที่ประเทศไทยนะ ผมเองเนี่ยผมไปภาคใต้เวลาคุยถึงเรื่องการปลูกผักบุ้ง ผมบอกทำไมคนไทยเขาโง่ขนาดนี้
อืม
โง่ยังไงฮะ ผักบุ้งคนไทยเนี่ย ไปดูตามร้านเนี่ยฮะ เวลาได้ที่ยาวๆเนี่ย ถอนมาทั้งรากใช่ไหม
โอ้ครับใช่ใช่
แต่ไม่ฮะของผมเนี่ยผมปลูกผักบุ้งลงไปเม็ดหนึ่งเนี่ยนะฮะ ผมตัดไป5 ปี ตัดไปเรื่อย5 ปี
ตัดได้5 ปี
ตัดได้5 ปีฮะ
ต้นหนึ่งอะนะ
ต้นหนึ่งเนี่ยมันจะขยายเรื่อยไปฮะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราปลูกแบบถอนเลยเนี่ย มันก็ต้นเม็ดหนึ่งก็คือต้นหนึ่ง
ก็ต้องลงใหม่ อืม
แต่ว่าถ้าเราตัดนะฮะ ต้นหนึ่งเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ย เราตัดไปครั้งแรกครั้งต่อไปมันจะขึ้นมา2 ต้นหรือ3 ต้น
ครับ
แล้วต่อไปครั้งต่อไปอีกเนี่ยทุกๆครั้งเนี่ยประมาณ15 วันตัดได้15 วันตัดได้ยาวเป็นศอกนะ
อืม
ทำอย่างนี้มาตลอด นะครับทุกวันเนี่ย เม็ดผักผมเนี่ยหลายๆปี